อันนี้ทำอะไรครับนี่
ฮะ
แยงเลยครับ
ยางรั่วครับ
มันเป็นอะไรครับทำไมต้องทำงั้น
ทำการขยายรูครับผม
เพื่ออะไรครับ
เพื่อเราจะได้แทงตัวหนอนเข้าไป โอ้
ปัญหาคือ เติมลมเหนื่อยแน่ครับ <laughs> อันนี้คือน้ำยาอะไรครับหลอดยาสีฟันอะไรครับ
อันนี้เป็นกาวนะครับ
อันนี้ใช้ไงครับนี่
ใช้ง่ายๆครับ
ทำไงครับ
แหย่ไปในรูเนี่ยครับ ง่ายนิดเดียว
ไม่ต้องแชทมาครับรำคาญครับ
เอาไว้ตรงกลางนะครับ
มันคืออะไรอ่ะ มันคือเจล หล่อลื่น
มันคือ Rubber Solution นะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ มันคืออะไร โอ้ มันช่างหอมจริงๆ ถือว่าช่างปะยางนะครับ สามารถปะ ยางได้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าอย่างนี้นี่เองนะครับ โอ้ ตายเถอะซาร่า แล้วก็แทงแม่งเข้าไป เป็นไงครับ
เสร็จแล้วทำไงครับ
เสร็จแล้วเราก็ปล่อยไว้ครับ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
วิ่งไปมันก็หลุดเอง ในชุดเขาไม่ได้แถมมีดให้เหรอ
ไม่แถมครับ
โอ้
ตามลำบากครับ
ต่อเนื่องด้วย
อันนี้ได้มีดเลยครับ
ได้มีดแล้ว <laughs> แล้วเราก็ทำการหั่นนะครับ ให้เหลือตอสักหน่อยนึง
ไม่ต้องเหลือได้ไหมครับเดี๋ยวมันดิฟ
โอ้ เหนียวเหมือนกันเนาะ ปูดเลยทีเดียวเชียว
โคตรกระโปงมากเลยครับ
โอ้สุดยอด
เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว
เอาตัดอีกได้ไหมนี่เอาตัดอีกได้ไหมนี่
ทำอะไรนานนักหนา สูบลม